หายแล้วหายแล้ว
อ๋อวันนี้น้อง Fayerin เพิ่งไปฉีดยานะครับครบรอบหนึ่งเดือนเวลาเตาเสร็จดีนะครับ ดู ดูคนเก่งดูครับ
โอ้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 
ไปฉีดยามาโอ้
โอ้โอ้โอ้
ขี้แยซะอย่างนั้นนะครับ กำลังร้องนะครับ
โอ
ร้อ้งไห้งอแงหน้าแดงเลยน่าสงสารมาก
ไหนกินนมไหมกินนมไหม
เอานมป้อนก่อนครับ
รอรอ กินนมไหมคะโอ
รางวัลให้รางวัลให้รางวัล
้ โอ
เอ๊ะสรุปร้องไห้นี่เจ็บแผลหรือว่าหิวนมฮะ
้ หิวปะวะ หนูโมโหหิวค่ะ โอ้น้ำตาเต็มเลยอ่ะ ตัวแดงเลยอ่ะ
โอ้น่าสงสารจริงนะลูก เก็บไว้ดูตอนโตนะลูก
อืม
อืม
แล้วหนูช่วยบอกด้วยนะว่าหิวหรือเจ็บ
น่าจะหิวนะฮะ สิ่งเงียบเลยฮะ
เงียบเลยว่ะ ตัวเริ่ม
อ๋อที่ร้องไห้ไม่ใช่ว่าเจ็บวัคซีนไม่ได้กลัวหมอนะ หิวนม อื้อหือดูครับคิ้วเริ่มมาแล้วนะดู
โอ้ เออ
คิ้วเริ่มดำนะครับ ดูจมูกโด่งอืมไงไงล่ะไงล่ะ
เออ ใช้เล่น
จมูกโด่งแล้วดูตาขนตายาวมากเลย
อืมใช่เล่นใช่เล่น
นี่ ตาโตด้วย ตาใสเลย โง่ตาใสไม่รู้
ไม่ใช่ละ น้ำตาน้ำตา
อืมเนื้อแดงนี่จะเป็นปลาต้องหยิบไปเลยเนี่ย
เหงือกแดงเว้ย
นี่เหงือกแดง
อืม
นี่เหงือกไม่บุ๋งด้วย
อืม <laughs> ยังสดอยู่
อืม
หนูสดปะคะ
ผมยังไม่มาเลยลูกเออ
ขาดอย่างเดียวผมค่ะ
ผมยังไม่มาลูก
หนูมีทุกอย่างแล้วยกเว้น ผม น้ำหนักสามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
โหน้ำหนักเกือบสี่โลลูก
อืมกินเก่งมาก
โลเดียวโอ้โห ขึ้นมาโลหนึ่งฮะ โลกว่า เดือนเดียวเอง
เดือนละโลปะเนี่ย
นี่โตกว่าเด็กปกตินะเนี่ย
หนูโตกว่าเพื่อนนะเนี่ยที่มาวันเนี้ย
อื ม เดี๋ยวปิดจบรายการแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ น้อง Fayerin ออนทีวี
อืม